สวัสดีครับผมบอสพระรามสามนะครับวันนี้นะครับผมก็ จะนำพระแท้นะครับของหลวงปู่ศรีนะครับวัด เขาถ้ำบุญนาคนะครับมาให้ชมนะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นอายุยืนนะครับมีทั้งแบบเต็มองค์และครึ่งองค์นะครับแต่ว่าวันนี้ผมได้ครึ่งองค์มาแค่หนึ่งเหรียญนะครับก็เดี๋ยวจะนำมาให้ดูคร่าวๆก่อน นะครับว่าเบสิกเบื้องต้นนะครับควรดูจากตรงไหนนะครับสำหรับพระเหรียญ นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับ ผมจะบอกเสมอนะครับว่าให้จดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ จดจำพิมพ์ทั้งหน้าและหลังให้แม่นนะครับ นะครับก็ จำให้ได้ก่อนนะครับว่าลักษณะรูปแบบเหรียญเป็นแบบไหน นะครับนี่นะครับอย่างเต็มองค์นี่นะครับถ้าแบบนี้คือเต็มองค์นะครับก็จะมีหลวงปู่นะครับนั่งอยู่บนโต๊ะนะครับทางด้านล่างจะเขียนว่าอายุยืน นะครับ อันนี้คือแบบเต็มองค์นะครับส่วนแบบครึ่งองค์นะครับก็จะเป็นหลวงปู่นะครับ แกะพิมพ์มา โดยเห็นแค่ช่วงหน้ากับช่วงหน้าอกนะครับเขาเรียกว่าครึ่งองค์นะครับอายุยืนครึ่งองค์นะครับก็จะมีสองแบบนะครับส่วนยันทางด้านหลังนะ ก็จะเหมือนกันนะครับนี่นะครับจะเหมือนกันนะครับจะเหมือนกันเลยนะครับแต่ตรงนี้จะมีเป็นกอไก่นะนี่นะครับ ถ้าอ่าถ้าแบบเต็มอ่าแบบเต็มองค์จะไม่มีนะครับส่วนที่เหลือก็เหมือนกันหมดนะครับจดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับว่ามีลักษณะแบบไหนนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันกับเหรียญอายุยืนเต็มองค์แล้วกันนะครับเพราะวันนี้มีมาสองเหรียญเหรียญนี่เป็น อ่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างสวยนะ นะครับนี่คือตัวจริงนี่คือสวยเลยนี่นะครับ ทางอ่าทางด้านหน้าจะเขียนว่าอายุยืนนะครับตรงใต้ โต๊ะที่หลวงปู่นั่งนะครับก็แกะพิมพ์มาแบบเต็มองค์นะครับตรงสังกตินะครับก็จะมีเป็นยันของหลวงปู่นะ นะครับนี่นะครับส่วนทางด้านหลังนะครับ จะเป็นยันแบบนี้นะครับนี่นะครับจดจดจำลักษณะก่อนนะนะครับจะ แกะคำว่าหลวงปู่ศรีนะครับนี่แล้วก็ฉายาของท่านนะ นะครับแล้วก็อายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับวัด เขาถ้ำบุญนาคนะครับทางทางด้านล่างจะ แกะพศ ที่ออกเหรียญนะ นะครับอ่าเป็นปีที่ออกเหรียญคือปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่นะครับแล้วเหรียญทองแดงนะนะครับสำหรับเต็มองค์นะครับจะมีต่อโค้ดอยู่ที่ทางด้านนี้นะครับเป็นโค้ดตัวสอนะนะครับถ้าเป็นเนื้อนวะ ก็จะมี run number ก็อ่าไออันนั้นมันส่วนของเนื้อนวะนะครับเดี๋ยวเอาเนื้อทองแดงนะ นะครับ นี่นะลักษณะรูปแบบเหรียญเป็นแบบนี้นะครับเหมือนกันทั้งสองเหรียญนะครับนี่ยันเหมือนกันหมดนะ มีโค้ดมีอะไรเหมือนกันหมดนะครับเดี๋ยวเราจะไปไล่ดูนะ นะครับว่าจุดพิจารณาเบื้องต้น <coughs> นะครับ นะครับ ผมบอกเสมอนะครับพระแท้คืออ่าเบสิกพระเหรียญเลยนะครับผิวต้องตึงนะนะครับ เหรียญเนี่ยจะต้องไม่บวมนะครับ นะครับ แต่เหรียญรุ่นนี้เหมือนจะออกเป็นแอ่งกระทะหน่อยๆนะนะครับดูให้เป็นแอ่งกระทะไว้ละกันนะครับนะครับ แต่ผิวเนี่ยต้องต้องตึงนะนะครับ แกะบล็อกได้คมชัดสวยงามนะครับนี่นะ นะครับต้องอ่าต้องดูนะเหรียญไม่บวมไม่เบลอนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะส่องก็ให้ดูแล้วกัน นะครับนี่ กล้องไม่ค่อยชัดเลยนะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเนี่ยดูคำว่าอายุยืนนะพี่นะ การแกะแม่พิมพ์นะนะครับ พระแท้นะจะต้องคมแบบนี้เลยนะ คมเลยนะนี่นะครับ คมเลยนะนะครับเป็นแท่งเลยนะ นะครับ นะครับเนี่ยนะครับดูตาม ตัว โต๊ะที่หลวงปู่นั่งนะครับจะมีเสี้ยนมีอะไรวิ่งอยู่นะนี่นะครับแล้วลองส่องทางใต้ฐานดูนะ เนี่ยนะครับเกิดจากการแกะบล็อกนะครับแกะอ่าแกะแม่พิมพ์ลงไปนะนะครับจะมีร่องรอยการแกะนะครับเนี่ยนะครับ เส้นเสี้ยนนะครับ เนี่ยดู อ่าดูองค์หลวงปู่นะนะครับจะมีความเป็นธรรมชาตินะครับจะมีมิติ นะครับจะมีมิตินะครับ นะครับคือส่องไปเนี่ยคือจะดูแบบมีมิติเลยนะ นะครับ พระคมนะนะครับ เนี่ยดูผิวเหรียญนะครับ ครับ ดูผิวเหรียญนะครับผิวตึงนะครับนี่นะครับดู ตาเป็นเม็ดเลยนะนะครับ ดวงตานี่คือเป็นเม็ดเลยนะ นี่นะครับ กล้องมันไม่ค่อยชัดนะ เดี๋ยวผมลองส่องก็ให้ใหม่แล้วกันอ่ะ นี่อ่าชัดแล้ว นะครับเนี่ย ดูเปลือกตาดูคิ้วดูอ่าดูตามเส้นคอนะพี่นะครับ ตรงไหปลาร้านะคมมากนะครับพวกนี้จะมีเสี้ยนวิ่งอยู่ทางด้านในนะถ้ามองดีๆนะ นะครับจะมีเส้นมีเสี้ยนจากอ่าจากการแกะนะครับดูริ้วสังกตินะครับคมมากนะลึกนะ นะครับ นะครับ เราต้องดูให้เป็นธรรมชาติก่อนนะครับดูเป็น ธรรมชาติดูให้มีมิตินะครับ นี่นะครับ ผิวเหรียญตึงมากนะครับ ตึงเปี้ยเลยนะครับ เนี่ยดูการแกะนะ เป็นสันคมเหมือนใช้มีดแกะดินน้ำมันนะพี่นะครับ พี่ลองจินตนาการตามนะ นะครับ เหมือนเราใช้มีดแกะดินน้ำมันนะนะ เนี่ยดูดิ ขึ้นเป็นแท่งเลยนะ แขนเนี่ยอ่าดู อ่า ไม่แน่ใจว่าเห็นว่านะ เนี่ยดูดิ นะนะครับ ขึ้นเป็นแท่งเลยนะ นี่นะครับ เหมือนกันทั้งสองเหรียญนะพี่นะครับ พระนี่เดี๋ยวผมให้ดูอีกอีกหนึ่งเหรียญแล้วกันเนี่ย อ่าดู พระแท้มันต้องแบบนี้นะ เนี่ย เป็นแท่งเลยนะ คมมากนะพี่นะครับ เนี่ยดูตามฐานที่ผมบอกนะนะครับ จะเป็นเส้นเสี้ยนนะ เกิดเกิดจากการแกะเนี่ยดูดิคมลึกหมดนะนะครับ มีมิติหมดนะ เนี่ยดูแขนเขินนะ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเนี่ย ดูตามไหปลาร้าเนี่ย ลึกมีเสี้ยนมีอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับ ดูให้เป็นธรรมชาตินะ ดูให้สบายตานะพี่นะ ดูเส้นผมดูอะไรนะ มีมิตินะ เนี่ยผิวเหรียญตึงเปี้ยเลยนะ นี่ อ่ะ พยายามนะพี่นะครับ ส่องดูหลายๆมุมนะ ดูตามร่องตามอะไรนะครับ นี่นะครับ เนี่ยดู เนี่ย พระมีมิติมากนะครับ แล้วดูง่ายมากนะครับ คมลึกหมดนะ นะครับ หูเจาะนะ นี่อ่ะ เดี๋ยวผมค่อยไปเทียบกันถึงหูเจาะแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวมาดูทางด้านหลังก่อนนะครับ ดูให้ตึงนะพี่ โห หลัง หลังนี่ดูง่ายเลยนะ เนี่ย อ่ะ พี่ดูตัวหนังสือนะ ดูตัวเลข ดูตัวหนังสือเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแท่งเด้งติดตาเลยนะ นะครับ เด้งแบบว่าเด้งขึ้นตาเลยนะ นะครับ เนี่ย แล้วดูขอบทาง อ่า ทางด้านในนะ อ่า จะมีขอบทางด้านในด้วยนะ เนี่ย นะครับ นี่นะครับ ดูตัวหนังสือเนี่ย ดูดิ นะครับ ผิวพระตึงหมดนะครับ ตึงเปี้ยนะครับ ต้องพยายามจดจำธรรมชาติพวกนี้ให้แม่นนะพี่นะครับ นะครับ เนี่ยดูหูเจาะนะครับ ปิ้นแบบธรรมชาตินะครับ ดูขอบตัดผมก็จะบอกเสมอนะ ให้ปิ้นแยะๆตาแบบเนี้ยนะครับ ปิ้นเป็นธรรมชาตินะ นะครับ นี่คือไม่ได้ปิ้นแบบว่าตั้งเป็นสันแบบว่าเท่าแบบว่าเท่ากันหมดไอ้แบบนั้น อ่า มันมีโอกาสที่จะเก๊นะครับ ต้องดูให้เป็นธรรมชาตินะครับ ปิ้นแบบแยะๆตา เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงขอบตัดแล้วกัน อ่ะ ขอบตัดนะอ่านี่ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมลองหาจุด เนี่ยดู ตัดยุค สองพันห้าร้อย นะพี่เหมือนกันหมดนี่นี่เจอแล้วนะ เราเจอ จุดพิจารณาอีกหนึ่งจุดแล้วนะ อ่าพี่ๆเห็นไหมเอ่ยนะ ประมาณหนึ่งนาฬิกานิดๆนะครับจะมี นะครับจะมี รอยตัวตัดอยู่หนึ่งติ่งนะจดจำไว้เลยนะนะครับตรงนี้สำคัญนะนะครับถ้าขอบตัดเป็นธรรมชาติแบบนี้เนี่ยคือจุดพิจารณาเพิ่มเติมนะครับนี่เลยนะประมาณหนึ่งนาฬิกานะครับนี่นะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดูเนี่ยนะครับพวกอ่าตรงรอยพวกนี้ จดจำไว้ ได้ก็ดีนะพี่นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดจ่ายตังค์ละกันนะ นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดจ่ายตังค์ละกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกหนึ่งทะอ่าอีกหนึ่งด้านละกัน ไฟไฟวันนี้ก็ไม่ work เท่าไหร่เลยนะนะครับอ่าวันนี้ ไม่ work เท่าไหร่ภาพเพิ่ม อ่ะนี่ เดี๋ยวผมจะไล่ก็ให้ดู นะครับ อ่านี่นะครับ เนี่ย คือผู้พี่ดูขอบนะ ตัดแล้วฉีกขาดนะครับไม่มากก็น้อยนะ นี่ ดูตรงนี้แล้วกันอ่ะ เห็นอ่าพี่เห็นรอยเหมือนฟันหนูไหม อีกหนึ่งที่นะสำหรับพิจารณารุ่นอายุยืนเต็มองค์นะเนี่ย นะครับ ตัดแบบนี้เลยนะครับ ถ้าจำยุคจำอ่าจำรอยตัดได้ก็ถือว่าได้เปรียบนะพี่ แล้วเราจะมาดูกันที่หูเจาะนะครับหูเจาะเป็นแบบไหนนี่ เจาะแบบไหนนี่นะครับ เจาะแล้วปิ้นออกนะนะครับ ปิ้นไม่เยอะนะครับอ่าขนาดรูเจาะ ประมาณนี้นะครับจำให้แม่นนะนะครับไม่มีร่องรอยการถอดพิมพ์นะ นะครับจดจำไม่ได้เลยตรงนี้ก็สำคัญนะครับอ่าสำหรับหูเหรียญเนี่ยนะครับ นะครับดูได้จำได้จำนะนะครับ ผมก็จะบอกเทคนิคอ่าเบื้องต้นละกันเนี่ย นะครับนี่คือมีเส้นในของขอบเหรียญเนี่ยพี่ดูเหรียญทางด้านหลังนะ นี่นะครับ วิ่งวิ่งวิ่งซ้อนอยู่ไอ้ทางด้านในนะ ครับโค้ดนะเดี๋ยวผมจะให้ดูโค้ดแล้วกัน นี่ นี่โค้ดจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ เกิดจากการต่อโค้ดนะ นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ มีเหมือนกันทุกเหรียญนะ นะครับ มีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ผมว่าดูไม่ยากนะ นะครับ ก็ เดี๋ยวจะแถมให้หน่อยนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเอาเหรียญนี้มาให้ชมด้วยนะ นี่เป็นอายุยืนครึ่งครึ่งองค์นะนะครับ ตัดก็ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะ นี่ นี่เห็นไหม ตัดพระยุคหลัง สองพันห้าร้อย เนี่ย พี่จำตัดให้แม่นๆนะครับ จำบล็อกให้แม่นๆ จำหน้าให้แม่นๆ แต่เหรียญครึ่งองค์นี่คือค่อนข้างที่จะแกะบล็อกได้คมมากเนี่ย พี่ดูเส้นริ้วตาม อ่า เส้นเสี้ยนตามสังคตินะนะครับ เป็นเส้นขนแมววิ่งเนี่ย ดูดิ เนี่ย พี่ดู ริ้วจีวรเนี่ยคมมากนะ เส้นคอเนี่ยคมมากนะ ดูเปลือกตาดูในตาหูยนะ เนี่ยแล้วในตาขวานะพี่ ตรงต้นตาขวานะ อ่า ตรงที่ติดกับจมูกจะมีเหมือน อ่า เป็นเส้นเสี้ยนๆนะ เดี๋ยวผมจะลองลงกล้องนี้ก็ให้ดูแล้วกัน เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้พี่ดู ตรงนี้นะ นี่ บริเวณนี้นะ นะครับ ตรงที่ใกล้ๆติดกับจมูกนะ กล้องมันไม่โฟกัสเนี่ย จะมีเหมือนเหมือนเส้นเส้นเสี้ยนอยู่นะเนี่ย เนี่ย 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 พี่เห็นไหม นะครับ ตรงนี้ก็อีกหนึ่งจุดพิจารณานะ ดูให้คมๆนะ แต่พระรุ่นนี้คมมาก เนี่ย พี่ดูท่าไฟดีๆเนี่ย ดูผิวนะ ผิวนี่แบบ สวยมากนะ ถ้าพระเดิมๆนะ นะครับ นี่นะครับ นี่ โอ้โห ดูดิ จี๊ดเลยนะ คือรุ่นนี้นี่แกะบล็อกได้ สุดมากนะ สวยเลยนะ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถือว่าสวยเลย หลังก็ลักษณะแบบกัน อ่า อ่า แบบเดียวกันนะครับ เบสิกผมก็บอกไปหมดแล้วนะ นะ บอกแทบทุกคลิปเลยนะ นะครับ ผิวตึงนะ แต่เหรียญรุ่นนี้มันออกจะเป็นแอ่งกระทะหน่อยนะ นะครับ ก็ดูให้ดีๆนะครับ เหรียญต้องไม่บวมนะ เนี่ย พี่ดูตามตัวหนังสือนะ คมหมดนะ เนี่ยนะครับ มีมิติ มีอะไรหมดเนี่ย พี่ดูตามริ้วจีวรนะ โอ้โห นะ แกะบล็อกเนี่ย ดูดิ แกะ แกะได้สวยงามมากและคมมากนะ นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ นี่นะครับ หูเจาะก็แบบเดียวกันนะครับ ปินไม่เยอะนะครับ เนี่ยดูนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับ ชอบก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดท่านใดมี พระ นะครับ อ่า พระเครื่องทุกสายเลยนะ นะครับพระทุกสายนะนะครับผมยินดีรับเช่านะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับของหลวงปู่ศรีหลวงพ่อสุดหลวงปู่โต๊ะหรือหลวงพ่อทองอยู่นะครับคลิปที่ผมลงลงไปนะครับสามารถไปดูได้นะครับผมก็ยินดีรับเช่าพระเครื่อง ทุกพระเกจิเลยแล้วกันนะครับทุกอย่างนะครับรับเช่าถึงที่นะครับขอให้ส่งภาพมาทางไลน์นะครับไลน์เราจะขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะครับสามารถส่งภาพมา มาพูดคุยกันได้นะครับอ่าเรายินดีให้คำปรึกษานะครับแล้วก็พร้อมที่จะ ซื้อนะครับในราคาที่ผมสามารถ เอาไปออกต่อได้หรือมีกำไรนะครับเราต้องบอกตามตรงนะ นะครับก็ถ้าเกิดใครต้องการที่จะแบ่งปันหรือว่าเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับสามารถส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไลน์ไว้ให้ทางบนหน้าจอนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับหรือ ติชมได้ที่คอมเมนต์เลยนะนะครับอยากให้ปรับปรุงในตรงไหนนะครับผมก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณครับ